ลาจังว่าเปิดผ้ากลาง ลาจังว่าเปิดผ้ากลางมันอุกอังทางสิไป ลาคิดถึงชายคนคอยสิจ้อยตายแล้วเด้พี่ ลาคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อ จังมาลำให้คิดนำแต่ทางอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า ลาคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา และตั้งใจมาเนาะเพื่อหักหรือว่ามา แค่ลวงลอ โอ้ยเดชายเหลียวเบิ่งฟ้าเลขาคอยต่ำเหลียวเบิ่งฟ้าเลขาคอยต่ำคิดแต่น้ำทางอายที่เคยได้ห่วงเคียงคนปากเคียงใจเคียงบ่หนาฟังคำจาละมาหวานปานอ่อยเที่ยวมาต้อยมาอ่อยน้องมาลำเที่ยวมาต้อยมาอ่อยน้องมาลำคิดถึงคำที่เว้าโอ้ยแรงเศร้าบ่ลืมเสียงตึมๆคนโลซาเป็นแถวเหลียวเบิ่งแววสายตาพาวินคนเคยคุ้นเคยโทรมาถามไทยคนเคยคุ้นเคยโทรมาถามไทยก็เดี๋ยวนี้หายจอยไปแล้วบ่มาสัญญาคงเป็นแค่ลมปากใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าห่วงหายังจำทุกคำที่บอกก็คิดว่าสิมาหลอกก็ยังมานอกสายตา คนเขาว่าแล้วก็มาแปรเปลี่ยนมาหลอกให้หลงภาพเปลี่ยนจะเปลี่ยนพบวิชาบ่ถูกโลกก็มาเติมน้ำตาบ่ถูกโลกก็มาเติมน้ำตาจนลืมทางบอกลานั่งน้ำตารินกินแทนเขาน้ำตาเฮาไปคืนกินแทนเขาน้ำตาเฮาไปคืนเหิงปานใดแล้วอายบ่มาไกลไหนสั่งแค่กันต่างอย่าได้ห่างนี่หรือว่าเป็นวิธีบอกลาของอายใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละสั่งมาไล่ลืมส่งใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจละสั่งมาไล่ลืมส่งหรือไปหลงทุ่งน้องจะลืมน้องคอย ใจลอยไปกับสายลมหวนคือลมพัดชวนบอกข่าวไกลๆเขาว่าแค่ที่อายเคยห่วงหาบัดนี้มาลืมสัญญาปล่อยป่าลาไลบ่ห่างกันอายบ่สนใจ บ่ห่างกันอายบ่สนใจดอกน้องสิไปคนเดียวเจ้ารถจากคนผู้ท่าน้ำตามาหูหน่วยคนผู้ท่าน้ำตามาหูหน่วยพอคนรวยแล้วยองมาลืมน้องคอยไปคือจอยมาลาคอยเคยมีคำว่าที่เคยหวานหลวงนานมันลมคมเอ้ยคมคมเอ้ยคมละเจ้าผู้คมหมากเรือคมเอ้ยคมละเจ้าผู้คมหมากเรืออยากมาเพื่อแล้วอายบ่มาไกลในแดงหรือว่าแกล้งกันเนาะพี่คนไกลหรือว่าแกล้งกันเนาะพี่คนไกลห ตะไหลต้องทางบอกพี่ชายบ่มาพอฟ้าเอาพี่ชายบ่มาพอ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปนะครับ จากน้องฮักแพง
ของของเอกได้ไหมลูก ถ้าไม่ได้เดี๋ยวองค์หญิงเลยเพราะว่าจะถึงเวลาแล้ว เอาฝากประชาสัมพันธ์เมื่อกี้นี้เข้าใจผิดในคำกุญแจ
อะไรเนอะ กุญแจ
ใครที่ฝากกุญแจไว้กับเจ้าหน้าที่
อ๋อ
เออที่ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่นะครับ ให้มารับกับเจ้าหน้าที่อยู่หลังเวที
โอเค
นะครับนึกว่ากุญแจหายนะครับ ใครที่เอากุญแจมาฝากกับเจ้าหน้าที่ให้มารับกุญแจหลังเวที อุ้งอิงออกแล้ว
ไม่เล่นด้วยอ่ะ
บ่เหรียญน้ำพอเลยมื้อนี้ วัยรุ่นเซ็ง
ตอนนั้นเป็นพวงมาลัยการกุศลนะพี่น้องเด้อนะครับ
ใช่
รักศิลปินท่านใดหรือว่าชื่นชอบหรือสนับสนุนศิลปินทุกคนนะครับในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ก็สามารถคลองได้
สนับสนุนเป็น พวงมาลัยการกุศลนะครับ
จ้ะ
พวงละเท่าไหร่ครับยี่สิบบาทใช่ไหมฮะ
พวงละยี่สิบบาท
ครับยี่สิบบาทเป็นการกุศลนะครับพี่น้อง
เออ พวงแล้วก็ เต้นอย่างกับลำวง
เนี่ย
เฮฮาเสร็จจากงานนะ
ไปค่ะพี่น้องหลังจากเช็คซาวด์เสร็จแล้ว
น้องบอสไม่ลาเด้
พี่ใส่ละพ่อคน
อจ้า
ท่านลงมาบ่ เช็คคีย์อยู่
ตอนนี้ใกล้จะถึงเวลาแล้วนะครับพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆรีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในเลยนะครับตอนนี้ท่านประธานท่านจะเดินทางใกล้จะถึงแล้ว
แล้วพี่น้อง เพลงเขาก็ออกมา บ่
นะครับ
พวกแรงยังเงิน ซ้อมอยู่เด้ <laughs> บ่ทันตรงคีย์บ่ได้อันนี้
เป็นแค่
ไม่น่าเชื่อว่าพอไปร้องจริงๆทำได้ คือเก่งนะวะฮะ
มันต่ำมาก <laughs> ได้ยินเสียงหนูบ่ค่ะ
คือเก่งแท้ ได้ยินอยู่ข้างหน้าได้ยินชัดเลย
พ่อโจ
ไปยังเจ้าของบ่ได้ยินเสียงเจ้าของเด้อ
แม่นค่ะ หรือว่า หรือว่าหนูบ่ได้ยินเอง แต่ว่าข้างหน้าได้ยินบ่ค่ะ
ข้างหน้าได้ยินบ่
ข้างหน้านั้นได้ยินบ่ค่ะ
โอ้ข้างหน้าข้างหน้าได้ยิน
แต่หนูอยู่เทิงเวทีหนูบ่ได้ยิน
บ่ข้างหน้าได้ยินใช่ไหมอุ๊ยสวัสดีคุณตากล้องหน่อยค่ะเอ้า
พ่อหลับสวัสดีจ้า
ตากล้อง โอ้แอดมินแอดมินแม่แหม่มนั่นนี่แอดมินแม่แหม่ม
ครบแปดไหมคะ
ยังเมื่อกี้มันมันสี่นาทีกว่าเนี่ยมันหนึ่งนาที
อ๋อ ตาใส่บ่ค่ะ อือตาอีกแล้ว
ก็ตัดเอาโหลด CapCut มาแล้วก็เอาไปใส่กันเอา เออไป คนไหนเอ้ยบัดยามซ้อมบัดยามซ้อมคือจังสิบ่ได้เนี่ย บัดไปขึ้นเอาอีหลีคือได้เนี่ย เกือบทุกเพลงเลย
ผู้หญิงไม่รักจริง ก็ไม่ยอมให้มากิน ให้มันเย่เย่ เย่
บัดเธอ สุดยอดสุดยอด
เอาเบิ้งอันนี้เอาเบิ้งอันนี้คุณปุ้ยมาเบิ้งนี่หลากหลายกว่านี่เจ้าว่านี่
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
มันเบี้ยวต้นต้นละ หันพอหัน
เออ
ผู้ใดนะพ่อบ่ มันมันเบี้ยวต้นต้นแล้วค่ะ
ได้ยินเสียงแฟนบ่แบบบ่ค่ะ
ได้ยินอยู่
เก่งเก่ง
เอามัน มันก็เป็นจังซี่
เก่งอีหลีบัตรตอนซ้อมมันก็
ลา
พ่อสวัสดี
ส่งสิ
จังว่าเปิดผ้ากลาง
ค่ะ
บัตรซ้อมคือจังส่งสิบ่มั่นใจ
ลาจังว่าเปิดผ้ากลาง มันอุกอังทางสิไป
แต่บัตรเฮ็ดอีหลีบัตรเฮ็ดได้เด้
ลาคิดถึงชายคนคอยสิจอยตายแล้วเด้ ลาคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อ จังมาลำให้คิดนำแต่ทางอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า ลาคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา ลาตั้งใจมาเนาะเพื่อ หรือว่ามา แค่ลวงลอ
เสด็จพ่อเสด็จพ่อ
มาใส่ในพ่อแล้วบางนานแล้วบางอะไร
คือเบี้ยวแต่ว่าติ
กุ้ง ง้อวานกุ้ง ตั้งใจมา
เราตั้งใจมา
แต่มันเป็นเป็นวงลีตัวนี้
เนาะเพื่อ หรือว่ามา
เออเออ
แค่ลวงลอ
เออเออเออนี่นี่ได้ได้ได้ ใบใบใบร้อยเอาตีทั้งไตก็ได้ ตีทั้งไตอีกจักใบน่ะห้าใบ
เอามันคือว่าตรงเนี่ย
ตกไป เออแล้วใบร้อยก็เฮ็ดทั้งไต ห้าใบก็เฮ็ดใส่ทั้งไต
ลาจังว่าเปิดผ้ากลาง ลาจังว่าเปิดผ้ากลาง มันอุกอังทางสิไป
มันมันอุกอังทางสิไ
มันอุกอังทางสิไป และคิดถึงชายคนคอยสิจอยตายแล้วเด้ และคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อจังมาลำ
สั่งมาลำเนาะสั่งมาลำ
จังมาลำ
สั่งมาลำ สั่ง
เอาพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้
จังมาลำ
สั่งมาลำ
เนาะค่ะเนาะ
ให้คิดนำแต่ทางอาย
เดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวอีหล่าบ่รู้สิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังของเพิ่น <laughs>
น้ำตาย้อยบ่เศร้า หลักคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา
โอเคค่ะ